หากพูดถึงโซนที่อยู่อาศัย ย่านรังสิตถือเป็นย่านที่มีความเจริญรองรับการอยู่อาศัย ของครอบครัวสมัยใหม่ที่มีความพร้อมทุกด้าน ทั้งการคมนาคมและไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต โดยเริ่มจากการคมนาคมในย่านนี้ ที่มีโครงการรถไฟฟ้าถึง2สาย คือรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตที่มีส่วนต่อขยายในอนาคต ไปถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตและรถไฟฟ้าสายสีเขียว ส่วนต่อขยายจากหมอชิตสะพานใหม่คูคต มีส่วนต่อขยายในอนาคตไปจนถึงสถานีวงแหวนรอบนอกตะวันออก คาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการในปี 2563 ส่วนการเดินทางโดยรถส่วนตัว ย่านรังสิตก็สะดวกสบายในการเข้าออกเมืองในช่วงเวลาเร่งด่วน โดยมีทั้งทางยกระดับอุตราภิมุข ทางด่วนพิเศษศรีรัช และทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ที่สามารถเชื่อมต่อวงแหวนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกได้อีกด้วย หรือหากเป็นเส้นทางหลักที่รู้จักกันดี ก็จะมีถนนวิภาวดีที่เชื่อมต่อได้กับถนนเลียบคลองสายต่างๆ เพื่อตัดมายังถนนลำลูกกา แล้วเลือกเข้าเมืองทางถนนพหลโยธิน หรือจะลัดเข้าสู่ถนนสายไหมสุขาภิบาล 5 เชื่อมต่อซอยวัชรพล ออกถนนรามอินทราก็ไม่ไกล ในด้านการจับจ่ายใช้สอย ก็มีห้างสรรพสินค้าที่สร้างขึ้นใหม่ในโซนนี้ เป็นระดับเมกะโปรเจกต์ทั้งนั้น อย่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่ปัจจุบัน renovate เป็นฟิวเจอร์ซิตี้ซึ่งเป็น shopping mall ที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดในย่านนี้ อีกทั้งยังพัฒนาพื้นที่บางส่วนให้เป็นฟิวเจอร์อารีนาที่ประกอบไปด้วยสนามฟุตซอล 4 สนาม สนามบาสเกตบอล สนามรถจักรยาน และศูนย์การค้าที่มีพื้นที่กว่า 100,000 ตารางเมตร ในอนาคตก็จะมีโครงการเมกะรังสิตตรงทำเลถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกตัดกับถนนรังสิตนครนายก และโครงการเซ็นทรัลรังสิตที่ติดกับถนนพหลโยธิน อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีแดงที่จะเปิดให้บริการในอนาคต นอกจากห้างใหญ่ๆแล้วซูเปอร์สโตร์ก็มีครบทุกแบรนด์ ทั้งบิ๊กซี โลตัส แมคโคร รวมทั้งโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน อย่างโรงพยาบาลเปาโลรังสิต อีกเรื่องที่ทำเลนี้เด่นอย่างมากก็คือ มีสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงอยู่หลายแห่ง จนถูกกล่าวว่าเป็น U District ของกรุงเทพมหานครไปแล้ว ทั้งมหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต และมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ อีกทั้งทำเลลำลูกกา แต่เดิมถือว่าเป็นถนนที่สะดวกในการเชื่อมต่อเข้าเมืองทางด้านถนนพหลโยธิน อีกทั้งตลอดเส้นถนนยังมีถนนเลียบคลอง เชื่อมไปยังถนนรังสิตนครนายกได้อย่างสะดวกอีกด้วย ทำให้ทำเลถนนลำลูกกาเป็นทางเลือกแรกๆ ในการหาที่อยู่อาศัยของผู้ที่ต้องการที่อยู่อาศัยใหม่ในย่านกรุงเทพตอนเหนือ โดยพื้นที่เป้าหมายที่มีการพัฒนาที่อยู่อาศัยประเภททาวน์โฮม บ้านแฝด บ้านเดี่ยว ก็จะเป็นถนนเลียบคลองสายต่างๆ ที่สามารถเชื่อมออกไปถนนรังสิตนครนายกได้ และหลังจากที่โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย หมอชิตสะพานใหม่คูคต ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนั้นใกล้แล้วเสร็จ ทำให้ทำเลลำลูกกากลับมาเป็นที่สนใจอย่างมากจากบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และผู้ต้องการหาซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ในโซนกรุงเทพตอนบน ด้วยศักยภาพการคมนาคมที่มีรถไฟฟ้าสายสีเขียววิ่งผ่าน ย่านชุมชนสำคัญในแนวถนนพหลโยธิน และวิ่งตรงมาเชื่อมกับรถไฟฟ้า BTS และ MRT ที่สถานีจตุจักร ทำให้ตลาดที่อยู่อาศัยตลอดพื้นที่แนวรถไฟฟ้าสายสีเขียว ได้ปรับรูปแบบสินค้ารวมถึงราคาขายขึ้นอย่างมาก และสำหรับผู้พัฒนาแบรนด์ใหญ่อย่างศุภาลัย ก็มีการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝด และทาวน์โฮม ราคาเริ่มต้นเพียง 1,550,000 บาท กระจายครอบคลุมพื้นที่โซนรังสิตลำลูกกาอย่างทั่วถึง ซึ่งถือเป็นราคาขายที่ยังต่ำมาก หากเปรียบเทียบกับเมื่อรถไฟฟ้าเปิดให้บริการในอีก 3 ปี นี่แหละคือทำเลในอนาคตที่มีความเจริญแบบสังคมเมือง สอบถามข้อมูลโครงการศุภาลัยเพิ่มเติม โทร 1720 หรือ www.supalai.com